สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนจ้า มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับน้องแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมเด้อจ้าเด้อทุกคน มื้อนี้น้องแพรวาก็จะมาขอเฮ็ดคลิปเนาะ ขออนุญาตเฮ็ดคลิปซื้อของฝากให้แม่ที่เพิ่นจะเอากลับไปประเทศลาวเนาะทุกคน บ่ว่าจะเป็นอาหารแห้งหรือว่าอิหยังก็แล้วแต่เนาะ ที่อีแม่พอจะถือเมือได้เนาะทุกคน ที่จริงนะทุกคน น้องแพรวาก็อยากจะฝากของเมือบ้านเนาะ หลายอยู่ทุกคนเนาะ อยากให้อีแม่ถือเมือเนาะทุกคน หรือว่าคุณแม่ถือกลับประเทศลาวนั่นเอง เพราะว่าช่วงนี้นะทุกคน อยู่บ้านน้องแพรวาเนาะ เพิ่นก็จะดำไฮ่ดำนา หรือว่าเฮ็ดไฮ่ไถนาทุกคน ก็จะบ่ค่อยมีแนวกินปานใดเนาะ มันก็ลำบากในการหาอยู่หากินทุกคน แต่ว่าตอนแรกอะ เอื้อยของน้องแพรวาว่าจะกลับนำเนาะทุกคน แต่ทีเนี้ยเพิ่นยังบ่ทันได้สะดวกเนาะทุกคน ยังคาเวียกคางานเพิ่น ก็เลยบ่ได้กลับทุกคน ก็เลยให้แม่น้องแพรวากลับคนเดียวทุกคน ประเด็นสำคัญคือแม่น้องแพรวาจะกลับแนวใดนั่นเองนะทุกคนเนาะ และทีนี้ก็เลยน้องแพรวาก็อยากจะฝากของทุกคน แล้วก็เลยอยากจะฝากของ อยากจะซื้อโน่นซื้อนี่ให้แม่แน่ทุกคน เดี๋ยวจะไปเบิ่งไปชมกันเนาะทุกคนว่าน้องแพรวาจะซื้ออิหยังแหน่ให้แม่ แล้วก็จะให้ลาวกลับด้วยวิธีใดทุกคน เรื่องตั๋วเรื่องหยังอิหยังก็แล้วแต่เนาะทุกคน ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เป็นกำลังแฮงใจนำเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็คือประสบการณ์ครั้งแรกของน้องแพรวาคือกัน คือแม่ของน้องแพรวาเพิ่นอยากกลับแบบที่แบบว่าสะดวกและก็สำบายทุกคน อยากให้แม่นั่งเครื่องบินทุกคน แต่บังเอิญว่า <laughs> เงินสาวแพรก็บ่พอทุกคนที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเคเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปฮับชมฮับฟังกันเลย อันดับแรกนี่คือน้องแพรวาต้องไปซื้อของฝากก่อนเนาะทุกคน ว่าจะมีอิหยังแหน่ คนลาวนิยมมักกินอิหยังแหน่เนาะทุกคนเนาะ สำหรับอาหารทางฝั่งไทยเนาะทุกคนเนาะ ถามว่านิยมมักกินบ่ กะอาจจะเป็นเพราะครอบครัวของสาวแพร หรือว่าบ้านสาวแพรอิหยังก็เป็นไปได้เนาะ สาวแพรกะบ่แน่ใจ กะบ่ขอการันตีแบบว่าทั่วประเทศลาวก็แล้วกันเนาะทุกคนเนาะ ก่อนอื่นเนาะทุกคนก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และที่สำคัญที่สุดก็ต้องขอขอบคุณเด้อที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังแฮงใจให้น้องแพรวา ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า บ่ว่าจะเป็นพี่น้องทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว ทั้งต่างประเทศ และกะ ทุกๆคนทุกๆท่านเด้อจ้า เดี๋ยวเฮาไปตลาดกันเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ນີ້ເດີ້ຈ້າເດີ້ທຸກຄົນ ສາວແພກຳລັງຊິໄປຕະຫຼາດເນາະ ແລະກະຊິໄປເຮັດທຸລະສຳຄັນທຸກຄົນ ເພາະວ່າມື້ອື່ນຊິໄປຫາແມ່ນຳເນາະ ຊິມີຂອງຂວັນໄປຝາກແມ່ທຸກຄົນ. ສາວແພກະເລີຍຈຳເປັນຕ້ອງມາຕະຫຼາດກັບນ້ອງອອນເນາະ ແລ້ວກະປັ່ນໄປຕະຫຼາດມະນີຍາເນາະຈ້າເນາະ ເພື່ອຈະໄປເຊເວັ່ນ ໄປຈອງຕົ໋ວ ແລ້ວກະນອກຈາກຈອງຕົ໋ວແລ້ວກະຍັງແບບມີເຊີໄພໃຫ້ແມ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ດຽວຖ້າເບິ່ງກັນເລີຍເດີ້ຈ້າເດີ້ເນາະ. ຂໍອະນຸຍາດຖ່າຍເຫັນນິດໜຶ່ງເດີ້ຈ້າ ໃນລະຫວ່າງເດີນທາງໄປຕະຫຼາດເນາະ ໄປຈ່າຍເງິນທີ່ເຊເວັ່ນ ແລ້ວກະໄປກົດເງິນຈ້າ ເພື່ອຊິເອົາໄປມອບໃຫ້ແມ່ເດີ້ຈ້າເດີ້. ນີ້ນະທຸກຄົນເນາະ ສາວແພກະຊິໄປກົດເງິນນະທຸກຄົນ ເພື່ອທີ່ຈະເອົາໄປໃຫ້ແມ່ເນາະ ເພາະວ່າຢາກຮູ້ວ່າຫຼາຍປານໃດ ດຽວຖ້າເບິ່ງຕອນທີ່ມອບໃຫ້ແມ່ເດີ້ຈ້າເດີ້ເນາະ. ຕອນນີ້ກະກຳລັງຖ້ານ້ອງອອນນະທຸກຄົນ ຕໍ່ຄິວຕໍ່ແຖວກັນເນາະຈ້າເນາະ.
ເຈົ້າຊິກົດບໍ່?
ທຸກຄົນ ນ້ອງແພວາຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດມາພາກສຽງເອົາເດີ້ຈ້າເດີ້ເນາະ ຕອນທີ່ຍ່າງເລາະຕະຫຼາດ. ປົກກະຕິຊິບໍ່ມີເພງສຽງດັງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ບັງເອີນມີເພງສຽງດັງເນາະ. ຕອນນີ້ກະຄືສອບຖາມເລື່ອງນ້ຳພິກທຸກຄົນ ເພາະວ່ານ້ອງແພວາກະຢາກຊື້ໄປຝາກແມ່ເນາະ ໃຫ້ແມ່ເອົາໄປຝາກພວກທາງບ້ານທຸກຄົນ ວ່າມັນຈະແຊບຂະໜາດໃດ ກໍເລີຍຖາມວ່າ ມັນຈະມີນ້ຳພິກແມງດາໂນ່ນນີ້ນັ້ນນະທຸກຄົນ ແລ້ວກະມີນ້ຳພິກປາແຫ້ງອີ່ຫຍັງຕ່າງໆເນາະຈ້າ. ກະຊິປະມານນີ້ແຫຼະ ຖົງໜຶ່ງກະບໍ່ແພງທຸກຄົນເນາະ ກະຄືໂລໜຶ່ງກະປະມານ 80 ບາດ ຫຼືເຄິ່ງໂລນະທຸກຄົນ ໜ້າຈະບໍ່ເຖິງໂລເນາະ ເຄິ່ງໂລຈ້າ. ຄືເຄິ່ງໂລນີ້ກະໄດ້ຫຼາຍມາກໆນະ ຢ່າງທີ່ທຸກຄົນເຫັນເນາະວ່ານ້ອງແພຖືແບບບັກຫຼາຍມາເລີຍນະທຸກຄົນ. ແລະຂໍບອກກະຊິບໄວ້ກ່ອນເລີຍວ່າ ແຊບທຸກຄົນ ແຊບ ນ້ຳພິກເພິ່ນແຊບເນາະ ແຊບຈ້າ ເນີ້ຍ. ແລ້ວສະຫຼຸບແລ້ວນ້ອງແພກໍເລີຍເອົາແບບ ເອົາເປັນກະປ໋ອງເນາະ <laughs> ຫຼືວ່າເປັນກະປຸກນັ້ນເອງນະທຸກຄົນ. ກະປຸກລະ 15 ບາດຈ້າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ແພງປານໃດ ກະແຊບ. ກະຊິປະມານນີ້ລະຈ້າເນາະ ໃນລະຫວ່າງທີ່ນ້ອງແພແບບຕຽມທີ່ຈະຊື້ຂອງ ຝາກຂອງຕ້ອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງຝັ່ງລາວ ເພາະວ່າແມ່ກະໃກ້ຊິເມືອບ້ານແລ້ວເນາະຈ້າເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພນະທຸກຄົນ ນ້ອງແພໄດ້ເອົາລົງແລ້ວເນາະຕອນເຊົ້າ ແຕ່ວ່າຊ່ວງບ່າຍໆອະ ແຕ່ພໍດີບັງເອີນວ່າມັນລະເມີດລິຂະສິດເນາະ ເພາະວ່າມັນມີສຽງເພງ ນ້ອງແພກໍເລີຍຈຳເປັນຕ້ອງລົບອອກເນາະ ກໍເລີຍຈະເອົາລົງໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິ່ງໃໝ່ນີ້ຈ້າເນາະ. ນີ້ເພິ່ນຮ້ອງເພງກະບັກດັງມາກ <laughs> ລືມຄາວ ພໍ່ແມ່ລືມຄາວ.
อันนี้ก็คือมาเลือกปลาหมึกจ้ะเนาะ รวมๆ แล้วน้องแพรวาก็ซื้อปลาหมึกกะประมาณเกือบ 2 โลละมั้งจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ในระหว่างที่คุยกับพ่อค้าเนาะ เพิ่นก็สิถามเรื่องหั้นเรื่องนี้ พอน้องแพรบอกว่าน้องแพรจะซื้อฝากเมือให้พี่น้อง หรือว่าให้ญาติพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะทุกคน เพิ่นก็แถมน้องแพรวานะทุกคน แถมนำ ลดแหน่เนาะ เพิ่นก็ลดให้น้องแพรวาประมาณ 20 บาทนี่แหละ รวมๆ แล้วเนาะ ก็ต้องขอบคุณเพิ่นหลายๆ เนาะทุกคน เพิ่นก็เลยเล่าให้ฟังว่า เออ ลุงก็เคยไปเที่ยวอยู่ฝั่งลาวเหมือนกัน อิหยังต่างๆ เนาะทุกคน โอ้ ฝีมือในการถ่ายของน้องออน อันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องออน ที่น้องบังออนเป็นคนถ่ายให้เนาะ นี่นะจ๊ะ นี่เลยจ้า ก็มาเอานี่อีกนิดนึงเนาะจ้ะเนาะ ทุกคน เราก็จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะอันดับต่อไปน้องแพรวาก็จะไปจองตั๋วที่เซเว่นนะทุกคน คือจองเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจะไปจ่ายเงินจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นครั้งแรกในชีวิตของน้องแพรเลยจ้า เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยว่ามันจะสะดวกสบายขนาดใดจ้า
กำลังสิจ่ายเงินให้อีแม่ บ่เคยจองเลยเนาะ เออ จากเซเว่น ครั้งแรกในชีวิต
ไปเร็ว เรียบร้อย โอ้ ค่าตั๋วเดี๋ยวนี้ 940 บาท
โอ้ กรุงเทพปากเซ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
นี่ไงใบเสร็จ
ได้ ได้ตั๋วแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ไป เอาไปให้เราบัดนี้ ได้แล้ว
นี่พ่อแม่พี่น้อง 940 บาท ได้แค่ใบเสร็จ <laughs> เดี๋ยวสิเอาให้แม่มื้อแลงเนาะ มื้อแลงเฮาสิไปนะทุกคน ไปค่ำๆ
เอา 920 บ่แม่นบ่
ก็ค่าบริการที่เขาทำให้ไง
อ๋อ
20 บาท
เข้าใจแล้ว ไป ไปย่างตลาดเลยเนาะ
โอเคเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวเจอกันจ้า
ค่ะ